สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ ก็มาว่ากันตามปกตินะครับไม่ขาดไม่หายอะไรไปไหนถึงแม้จะอยู่ในช่วงตรุษจีน พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ออกไปเที่ยวไปเตร่ไปพักผ่อนเพราะมันเป็นปีใหม่ จีนนะครับตรุษจีนก็คือปีใหม่จีน ซึ่งผมเองญาติโกโหติกาก็เป็นจีนนะแต่ว่า ก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้วไอ้ความ มีเชื้อจีน ที่จะมาหลงเหลือในการทำพิธีมันไม่มีแล้วครับตอนนี้ ก็ บอกกล่าวเล่าซิบให้ได้ฟังกันเอาขอให้มีความสุขมีความสุขกันโดยทั่วหน้าทุกท่านที่เป็นแฟนรายการบุญรวี สินเจียยูอีสินนี้หวดใช้ นะ เซ็นเบียร์ให้ทีเมื่อลืนนี้ค่อยใช้อะไรเขาไปล้อเลียนกัน นะ สินเหนียนค่อยเล่อ กงชีฟ้าฉายภาษาแมนดารินผมจำได้สองคำแค่นี้แหละครับเอาไว้อวยพรตรุษจีนก็แล้วกัน วันนี้วันที่2ครับวันพุธที่2กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 หรือว่ามันจะจบกันจริงๆมันจะไปไม่รอดจริงๆ พลังประชารัฐจะกลายเป็นพรรคพลังประชารัฐไปจริงๆคืออันนี้เป็นจุดจบของพรรคทหารจริงๆครับ ถึงเวลาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายของมันก็ไปไม่รอดจริงๆท่านผู้ชม ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ หลังจากการยึดอำนาจมาไปดูสิครับไปดูในอดีต ทบทวนประวัติศาสตร์ในอดีต มันเป็นลางบอกเหตุว่าพรรคทหารกี่พรรคกี่พรรคกี่พรรคไปไม่รอดตั้งแต่สหประชาไทยตั้งแต่พรรคจอมพลป.มาตั้งแต่ใครที่ยึดอำนาจมาก็ต้องมาตั้งพรรค เสร็จแล้วก็ไปไม่รอดถึงแม้ว่าจะตั้ง ทำนบขวางกั้นกำแพงขวางกั้น นะแล้วก็ไขกุญแจอะไรใส่กุญแจ3ชั้นอย่างไอ้รัฐธรรมนูญปี60ไปดูสมัยจอมพลป.เนี่ย เอาแต่ก่อนนี้เผด็จการเต็มที่15ปีอยู่มา15ปีจอมพลสฤษดิ์อยู่มา5ปี จอมพลถนอมมาอยู่มา11ปี ป๋าเปรมไม่ใช่เผด็จการท่านไม่เคยยึดอำนาจ แต่ท่านเป็นทหารท่านก็เป็นทหารดีนะครับ เป็นทหารดีเป็นทหารที่ ยืนเคียงข้างสถาบันยืนเคียงข้างประชาชนท่านก็อยู่มา8ปี พลเอกสุจินดาอยู่มา47วัน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อยู่มาปีเดียวครับ มาขัดตาทัพตอนบิ๊กบังยึดอำนาจ ประยุทธ์เนี่ยอยู่มา7ปีกว่า ฉะนั้น8ปีเขาจะให้ต่อไหม เดือนสิงหาคมปีนี้ครับมันจะครบ8ปีแล้ว2สมัย8ปี ทำไปทำมาอีจะอยู่ต่อแต่ประชาชนเขาไม่ให้อยู่ เขาไม่ให้อยู่เขาแสดงออกโดยการ เลือกพรรคฝ่ายค้าน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่คือการตบหน้าสั่งสอนคือการตีแสกหน้าให้เห็นว่าเฮ้ย พวกกูไม่เอาแล้ว พวกเราไม่เอาแล้วพวกผมไม่เอาพวกคุณแล้ว เพราะคุณบริหารมีแต่หน่อมแนมมีแต่ถอยลงเป็นสารวันเตี้ยลงทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดิน นโยบายที่คุณออกมานะดูแล้วสวยหรู แต่ลึกเข้าไปข้างในแล้ว มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นนโยบายประชานิยมทั้งนั้น ประชานิยมที่พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้อยากได้อะไรหรอกครับเขาอยากมีงานทำ เขาอยากมีงานทำบางคนเนี่ย ไม่มีงานทำบางคนเนี่ยรับจ้างเขาถางหญ้าผมไปเห็น สภาพอย่างนี้แล้ว พ่อแม่รับจ้างถางหญ้าไม่มีงานให้ทำลูกมอมแมม 2-3 คนไม่มีเงินกินข้าวก็ไปขอทานตามหมู่บ้านตามต่างๆมันเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วมันก็บาดใจ ไอ้คนละครึ่งเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ยที่มันแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย คนละครึ่งก็มีส่วน ถามว่าผลดีพี่น้องหลายคนอาจจะมองผิวเผินว่ามันเป็นผลดีแต่ลึกๆไปแล้วเนี่ย ลึกๆไปแล้วเนี่ยมันเป็นการผลาญงบประมาณแผ่นดิน ให้เงินพี่น้องประชาชนถามว่าดีไหมมันก็เงินของเราเงินภาษีอากรทั้งนั้น แต่รัฐบาลที่ดีเนี่ยมันต้องจัดประชานิยมบางอย่าง ไม่ใช่แจกกันมานี่9ล้าน10ล้านเป็นหนี้เขาเต็มไปหมด แล้วเสร็จแล้วไปไงอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างน้ำมันปาล์มเนี่ย ก่อนจะมีคนละครึ่งเนี่ย ขวดละ35บาท พอเข้าโครงการคนละครึ่งมันขึ้นไป58บาท เพราะถ้าขาย35เขาอยู่ไม่ได้เขาต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เขาต้อง 7% เขาต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและ6เดือน6เดือนเขาต้องเสียภาษี รายได้ส่วนบุคคลของเขา ของร้านค้าร้านรวงต่างๆต้องเสียภาษีหมด เขาก็เลยขึ้นราคา หมกเม็ดขึ้นราคาไป รัฐบาลเขาไปเก็บภาษีเขา ซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไอ้คนละครึ่งเนี่ยนะใครเข้าไปได้ไหม นะมันต้องเข้าไปบอกเขาไปแจ้งกับเขาเนี่ย นี่คือความทุกข์อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ภาษีที่เสีย 7% เนี่ยเราครึ่งเดียวสมมุติ300อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง300 7% 7 3 21คือ21บาท21บาท เราเสีย10บาท50ตังค์ รัฐบาลเสีย10บาท50ตังค์ไอ้10บาท50ตังค์มันเงินใครอ่ะ มันเงินประยุทธ์เหรอ มันเงินลุงป้อมเหรอมันเงินป๊อกเหรอพี่ป๊อกเหรอ อนุพงษ์เหรอไม่ใช่มันเงินภาษีอากรประชาชนมันเงินของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศทั้งนั้น แต่คุณจะแจก3ล้าน40ล้านแต่คนที่เขาไม่ได้รับผลประโยชน์นี้ก็เป็น10ล้านเหมือนกัน แต่เอาละคุณอ้างว่าบรรเทาความเดือดร้อนได้ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการ เขาเรียกอะไร อัดยายซื้อขนมยาย อัดยายซื้อขนมยายต้องการภาษีอันเนี้ยมันไม่มีภาษีไม่มีเงินเข้าแล้วมันเก็บภาษีที่ไหนไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาเอาอัดยายซื้อขนมยายตรงนี้แล้วก็มาคุยเขื่องว่าเฮ้ยรัฐบาลเก็บภาษีได้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น มันก็มาจากไอ้พวกนี้ทั้งนั้นแหละอัดยายซื้อขนมยายทั้งนั้น นักบริหารที่ดีเนี่ย เขาจะต้องคิดให้ไกลกว่านั้น ถามว่าทำไมประชาชนถึงไม่มีงานทำถามว่าทำไมถึงไม่มีงานทำ เพราะโรงงานมันไปหมด มันไปหมดมันหนีหมด เพราะหลายอย่างที่ประยุทธ์ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ที่ตัวเอง ใช้ประกาศพรบฉุกเฉินขึ้นมา ใช้พระราชพรกฉุกเฉินขึ้นมานี่โดนฟ้องไปแล้วนะบริษัทใหญ่เขาฟ้องไป ทำให้เขาเจ๊งโบหมด ซึ่ง การใช้พรกฉุกเฉินไม่ใช่คุณใช้ทั้งปีทั้งชาติ ในหลายประเทศที่มีปัญหาเรื่องโควิดเขาใช้ชั่วคราวแค่เดือนเดียวครึ่งเดือนเดือนเดียว2 เดือนเขาเลิกแล้ว เขาเลิกแล้วมันอำนาจมันมากเกินไป มันก็ทำให้บ้านเมืองซึ่งผมบอกไว้ว่ามันใกล้เวลาแล้วที่จะเป็น ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ล้มละลายครับ ล้มละลาย บ้านเรายังพอมีพอไปอยู่ถ้าไม่รีบเปลี่ยนผู้นำประเทศ เวลานี้เริ่มเห็นเงินเฟ้อแล้วอย่างที่เราเห็นอยู่ อย่างที่ผมบอกอยู่น้ำมันปาล์ม35ขึ้นไป53เนี่ย เงินเดือนคนเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ไม่พอใช้เพราะเงินมันเฟ้อมันต้องใช้เงินเยอะ หมูกิโลเท่า200กว่าแต่ก่อนนี่100กว่าเดี๋ยวนี้200กว่า เงินเดือนก็เท่าเดิม นี่คือเงินเฟ้อใช่ไหม1 ดอลลาร์ไปแลกแต่ก่อนเนี่ยได้เท่าไหร่ นะ เดี๋ยวนี้ มันขึ้นไปเกือบ33 บาท น้ำมันเดี๋ยวนี้มีไหมเบนซินเนี่ยดีเซลเนี่ยมีไหมที่ใช้จำเป็นต่อการขนส่ง มี29 บาทที่นายก ป่าเป่าประกาศไหม มีไหมล่ะครับ นี่มันเริ่มรุนแรงขึ้นนะ ใครจะมองยังไงผมไม่ได้มองภาพพจน์ไม่ใช่ลงโทษประเทศไม่ใช่ว่า มองประเทศหรือว่าทำร้ายประเทศหรือโจมตีประเทศไม่ใช่ ผมพูดหลายครั้งแล้วประยุทธ์ไม่ใช่ประเทศ รัฐบาลนี้ไม่ใช่ของประเทศครับ คุณมีหน้าที่บริหาร ไม่ใช่ประเทศไม่ใช่ผมพูดถึงประเทศผมพูดถึงรัฐบาลเฮงซวยชุดนี้ คุณจะเห็นตัวอย่างที่เห็นในประเทศที่เขาล้มละลายที่เขาเจ๊งบงเนี่ยอย่างเวเนซุเอลาจะเห็นภาพเงินโยนกันเกลื่อนถนน เป็นกระสอบกระสอบ จะไปซื้อไข่ไก่จะไปซื้ออะไรต่างๆนี่คือพิษพินาศทางเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาที่ใช้วิธีการประชานิยม รัฐบาลเวเนซุเอลาสนับสนุนนโยบายการแจกจ่ายเงินให้กับประชาชนซึ่งนโยบายประชานิยมนั้นได้รับความนิยมในเวเนซุเอลาท่วมท้น ก่อนที่จะเกิดในประเทศไทยมาก่อนครับท่านผู้ชม นักวิชาการหลายคนก็ออกมาบอกแล้วว่าทำอย่างนี้มันไม่ได้ ไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจพัฒนาไปเลย แถมยังทำให้ประเทศไม่พัฒนาอีกด้วยเพราะแม้ว่าเศรษฐกิจในประเทศ จะอยู่ในขั้นวิกฤต แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนเพราะอะไร เพราะมีรัฐบาลอุดหนุนเงินจ่ายคนละครึ่งบ้างจ่าย สวัสดิการคนจนนู่นนี่ได้มา นี่คือปัญหาครับ อย่างในเวเนซุเอลาเนี่ยประธานาธิบดีไอ้ฮูโกบาซาเบส ออกนโยบายกดราคาสินค้าเพื่อให้ประชาชนซื้อสินค้าที่มีราคาถูกกว่าต้นทุน ก็ทำให้เอกชน ปิดตัวลงปิดตัวลงปิดตัวลงเหมือนกับบ้านเราเวลานี้ และมันก็ตั้งบริษัทมาขายเองของรัฐบาลก็เจ๊งอ่ะ ตั้งมาแข่งกับเอกชน มันก็เจ๊งเจ๊งบงหมดครับ อย่างที่ผมบอกอะ ทั้งที่ประเทศเขาเนี่ย เป็นประเทศเศรษฐีน้ำมัน แต่กลายเป็นประเทศยาจก เหมือนกับประเทศไทยเป็นประเทศที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์แต่เวลานี้เรากำลังจะกลายเป็นประเทศยาจก เศรษฐกิจตกต่ำเงินไร้ค่าเพราะต้องใช้เงินมากในการไปซื้อสินค้า นะผู้คนเริ่มอดอยาก เริ่มอดอยากครับ เมื่อเริ่มอดอยากเนี่ย เวลานี้ประเทศเขาไม่มีน้ำใช้ ตอนที่เขาตกต่ำ ไม่มีไฟฟ้าใช้ความแตกแยกทางการเมืองทั้งหมดนี้ มันเคยเป็นฝันร้ายในเวเนซุเอลา ผมย้อนอดีตให้ฟังนิดหน่อย เพราะเคยเล่าเรื่องนี้ไปเยอะแล้ว อดีตเขานี่รวยมากน้ำมันดิบใหญ่ที่สุดในโลกฮะ 20% ของน้ำมันดิบทั่วโลกรายได้ 90% มาจากการส่งออกน้ำมันดิบนะท่านผู้ชม และปี 1976 รัฐบาลของประธานาธิบดีคอร์ลอสออกนโยบายตั้งบริษัทน้ำมันแห่งชาติ แล้ว เข้าไปควบคุมกิจการน้ำมันขายน้ำมันจนรวย ขายน้ำมันจนรวยแต่บริหารห่วยแตกเหมือนกับบ้านเราเปรียบกับบ้านเรา เปรียบกับบ้านเรา เราคิดว่าเราจะรวยจากการขายข้าว รัฐบาลเอาใจนายทุนรัฐบาลส่งเสริมนายทุนรัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าคิดว่านายทุนจะมาพัฒนาประเทศผลสุดท้ายแม่งหนีไปหมด มีไหมล่ะ ปีที่แล้วโรงงานปิดเท่าไหร่คนงานนั่งร้องห่มร้องไห้กันเท่าไหร่ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก่อนปี 1999 เนี่ยซาเวสเนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีมีความคิดสวัสดิการเหมือนกันเนี่ยอันนี้เนี่ยเหมือนกับประยุทธ์เนี่ย นำเงินจำนวนมากมาใช้กับโครงการประชานิยมสุดโต่ง เอาใจประชาชนหวังคะแนนเสียงไง คล้ายๆโครงการข้างๆประเทศลาวอ่ะ คล้ายๆโครงการข้างๆสปป.ลาวอ่ะเรารักกันนะคนละครึ่งโครงการพลังประชารัฐประชานิยม ควบคุมราคาสินค้าให้ถูกกว่าความเป็นจริงนี่ก็เริ่มแล้ว ความเป็นจริงเนี่ย เขาขายนี่ก็อย่างที่ผมบอกให้ฟัง พรรคพวก เขาเปิดกิจการ ผลสุดท้ายคนงานตัดออกเคยมีคนงาน200ตอนนี้เหลือ 60-70 เคยส่งทุกวันสินค้าส่งทุกวันไปอีสานไปเหนือทุกวันเวลาอาทิตย์ละครั้ง รายได้ไม่พอที่จะใช้จ่ายบริษัทเขาก็ต้องเพิ่มราคาสินค้าเขา ต้องดูอุปสงค์อุปทานอย่างที่นักเศรษฐศาสตร์เขาบอก จนภาคธุรกิจเขาเจ๊งบงหมดบริหารเนี่ยเจ๊งบงปิดกิจการไม่มีใคร ที่จะผลิตสินค้าจนรัฐบาลต้องออกมาผลิตสินค้าเอง อันไหนไม่มี ไอ้เวเนซุเอลาเขาสั่งจากต่างประเทศ สร้างบ้านขายแข่งกับเอกชนเอกชนเจ๊งบงหมดอุ้มราคาน้ำมันไฟฟ้า ช่วยประชาชน ให้ราคาถูกเหมือนกับแจกฟรี ประชาชนก็ผลาญพลังงานกันสนุกครับ สนับสนุนให้ประชาชนหยุดทำการเกษตรประเทศเขานะ เพราะรัฐบาลมีแจกไงเอ้ยไม่ต้องทำไม่ต้องปลูกข้าวแล้ว สั่งอาหารจากต่างประเทศเข้ามา อัตราการแลกเปลี่ยนเงินเข้าไปคุม ป้องกันไม่ให้เงินไหลออก จนตลาดค่าเงินมันพังนี่คือจุดเริ่มต้นเงินเฟ้อ นี่คือจุดเริ่มต้นเงินเฟ้อต่อมา ราคาน้ำมันของมันตกต่ำเหมือนกับข้าวในเวลานี้ นะตกต่ำแล้วก็เริ่มตีบตัวสูงขึ้น แล้วชาวนารวยไหมข้าวอยู่ในมือนายทุนทั้งนั้นอยู่ในมือโรงสีอยู่ในมือพวกค้าคนกลางทั้งนั้น รายได้หลักของเราคือข้าวซึ่งเคยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย มันก็กระทบกับรายได้ของประชาชนนะ กู้เงินจากต่างประเทศมากู้เงินจากรัสเซียกู้เงินจากจีน กู้มาซื้ออะไรครับ เขากู้มาซื้อรถถังกู้ซื้อเครื่องบินเสริมกองทัพซื้อเรือดำน้ำคล้ายๆประเทศหนึ่งใกล้ๆสปป.ลาวอ่ะ เอางี้ก็แล้วกัน เอางี้ก็แล้วกัน จนเขาล้อกันเขาพูดกันมันเป็นเรื่องจริงนะที่ผมพูดนะเวเนซุเอลาไก่ตัวละ 1,900 บาท เนื้อวัวกิโลละ 1,200 เทียบเป็นเงินไทยอ่ะ 1,200 บาทค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย 1.8 ล้านโบลิวา ถ้าแปลเป็นเงินไทยก็วันละ240จนรัฐบาลต้องเปลี่ยนสกุลเงินคือตัดเลขศูนย์แม่งออกตลอดเลยครับ เหมือนกับเวลานี้หมูกิโลละเกือบ300เพราะอะไรเพราะจากโรคอหิวา ของแอฟริกาแล้วไม่บอกประชาชน ไม่บอกประชาชนเอาหมูป่วยให้ประชาชนกิน หมูก็ไม่พอหมูมันตายทิ้งบ้างอะไรบ้างเอาหลงเหลือบ้างอะไรบ้างให้คนกินบ้างอะไรบ้างไปขายบ้าง จนหมูมันขาดตลาด พอขาดตลาดพ่อค้าคนกลางก็ตุนไปอย่างที่จับได้หลายแห่งยังไม่จับได้อีกเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชม นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา จนกระทั่งประชาชนเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองก็หัวโจกก็โดนจับ ไปขังในคุกใช้วิธีอย่างนี้อย่างเดียว มันต้องนั่งในหัวใจประชาชนไม่ใช่ขี่คอประชาชนครับเราเป็นนักการเมืองประยุทธ์ก็คือนักการเมือง เมื่อคุณยึดอำนาจมาแล้ว คุณบอกว่าคุณมาจากรัฐธรรมนูญมาจากประชาชน คุณต้องนั่งในหัวใจประชาชนไม่ใช่ว่าแจกกันไปหมด นะผมไม่ได้ไปขัดขวางเรื่องการแจก ไม่ได้ขัดขวางแต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนสะท้อนมาถึงผมเนี่ย ผมก็ต้องพูดในเสียงสะท้อนของเขาว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากได้เงินคนละครึ่งคนละเสี้ยวหรอก เขาอยากได้งานทำ เขาอยากได้เศรษฐกิจดีขึ้นเขาอยากได้การค้าขายที่ดีขึ้น นะ สินค้าต่างๆต้องขึ้นอยู่กับความยุติธรรมเท่านั้นน้ำมันต้องมีความยุติธรรมไม่ใช่มึงขึ้นกันบ้าบอคอแตกเต็มไปหมดจนเวลานี้เงียบแล้วคือเขาด่าจนไม่รู้จะด่ายังไงแล้วบ่นไม่รู้จะบ่นยังไงแล้ว ฉะนั้นเสียงบ่นของเขาก็ออกมาเป็นคะแนนเสียง ออกมาเป็นคะแนนเสียงที่เขตหลักสี่และเขตจตุจักรไงล่ะครับ จนทำให้พรรคฝ่ายค้านที่เขาบอกแลนสไลด์มันยิ่งแลนสไลด์ยิ่งขึ้น จนทำให้พรรครัฐบาลซึ่งเป็นแกนนำ จากคะแนน 30,000 กว่ามาเหลือ 7,000 นี่น่าอายไหม มันน่าอายไหมนี่คือจุดจบของพรรคทหารอย่างที่ผมบอก จุดจบของพรรคทหารครับ มันจะเดินต่อตรงนี้ไม่ได้แล้วทางที่ดีที่สุดคืนอำนาจประชาชนไปแล้ว3 ป.เนี่ยคุณออกจากวงการเมืองไปเลยเพราะคุณอยู่ต่อไปเนี่ยอย่างน้อยมันมีปัญหาแน่นอนอย่างเมื่อผมพูดเมื่อวานนี้คดีที่ผู้พิพากษายื่นฟ้องต่อปปช.ถ้าก็ส่งศาลวันไหน นายคนนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมถึงบอกว่าลุงคนหนึ่ง ที่เดินกองกองแงนั่นน่ะ <laughs> ไปดูหมอซะ เขาก็บอกว่าโดน อะไรอ่ะไปดูหมอแล้วก็ จะมีโชคสัตว์สองเท้า สัตว์สองเท้าหล่นทับตีนบวมเลยคือก็ต้องรักษาการนายกอ่ะ ตามกฎหมาย นั่นคือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พรรคฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นแกนนำก็หาเสียงบอกโอ้โหประยุทธ์เยี่ยมประยุทธ์ดีที่สุดไปเยือนซาอุไปเยือนนู่นนู่นเนี่ย คุณได้อะไรกลับมา สิ่งที่ชื่นชมก็คือได้คัมภีร์กุรอาน ได้คัมภีร์มุสลิมกลับมา 500,000 เล่ม เขาบอกโอ้โหชื่นชมยินดีเหลือเกินได้ตรงนี้ก็ผมก็ชื่นชมเอาได้มาก็มาเผยแพร่ในกลุ่มศาสนาอิสลามซึ่งท่านเขาก็มีกันอยู่แล้วในกลุ่มพี่น้องชาวมุสลิม ก็อาจจะเผยแพร่ในกลุ่มคนอื่นและก็ให้มาเข้านับถือศาสนาอิสลามกันบ้างจำคำเตือนผมไว้ ผมไม่ได้เตือนหรอก แต่รัฐบาลญี่ปุ่นเขาเตือนเมื่อปีที่แล้วให้ระวัง ให้ระวังการเมืองไทยการเมืองโลกให้ระวังการก่อการร้ายระเบิดพลีชีพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือเวลานี้มันขยายอิทธิพลรัฐอิสลามเข้าเอเชีย ขยายอิทธิพลเข้าตรงนั้น พอเราไปเยือนซาอุเนี่ย เลเลยครับชาติตะวันตกออกมาเล เพราะมันมีผล ปัญหาเกี่ยวกับการรบในประเทศใกล้เคียง ของซาอุดิอาระเบีย แล้วเราไปเยือนเขาเนี่ยนะครับ นะเขาขอให้เราไปเยือนเรารีบไปเลยบอกโอ้โหเป็นผลงานชิ้นโบแดงเป็นครั้งแรกที่เขาปูพรมแดงแต่เขาไม่มีใช้พรมแดงใช้พรมสีม่วงเพราะมันเข้าฤดูอะไรเขาอะนะ แล้วประเทศอื่นเขาก็ไม่เคยเชิญออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่เคยเชิญเลยตั้งแต่คุณยึดอำนาจมาปี57ในยุโรปในอเมริกาเขาก็ไม่ได้เชิญเป็นการส่วนตัวนอกจากมีการประชุม UN หรือการประชุมนานาชาติการประชุมทางราชการแค่นั้นเอง คือเขามองเราด้วยหางตา มองเราด้วยสายตาที่เหยียดหยามว่าเราไม่ใช่ประชาธิปไตยสากล คือมันจะเป็นอะไรก็เป็นสักอย่างไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำ ไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่ครึ่งคางคกครึ่งกบไม่ใช่ ฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาต้องการจะเป็นประชาธิปไตย ต้องการให้บ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยจะได้คบกับสากลโลกเขาได้ GSP ที่เขาเคยตัดเราไปเนี่ย มันจะได้เข้าไปเจรจากันใหม่ เมื่อเจรจากันแล้วเราส่งสินค้าจากบ้านเราไปยุโรป ส่งสินค้าจากบ้านเราไปสหรัฐอเมริกา เราก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา หรือประเทศ ด้อยพัฒนากำลังพัฒนาเอางี้ก็แล้วกัน เขาก็ไม่เก็บภาษี ภาษีศุลกากร มันก็ลดต้นทุนก็ไปแข่งขันกับประเทศอื่นเขาได้ แต่เวลามันโดนภาษีเต็มๆอะ โรงงานก็ย้ายไปหมดแล้วยิ่งเราประกาศพรกฉุกเฉินเขาจะอยู่ที่ไหนเขาไปหมดแล้วเขาไปอยู่เวียดนาม เขาไปอยู่อินโดนีเซียเขาไปอยู่สปป.ลาวเขาไปอยู่ ไอ้ประเทศกัมพูชาแต่กัมพูชาก็ย้ายออกไปเพราะว่า สหภาพยุโรปเขาตัด GSP เหมือนกัน เพราะคุณไปเล่นงานฝ่ายค้าน เล่นงานฝ่ายค้านยุบพรรคฝ่ายค้านจับฝ่ายค้านติดคุกหมดเหลือแต่พรรคของตัวเอง นั่นเป็นการต่างประเทศเขาผมก็ไม่อยากไปก้าวก่ายท่านเยอะ แต่เพียงแต่เล่าเป็นฉากฉากฉากให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจว่า นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น วันนี้ก็ออกมาแถอีกบอกเฮ้ยที่มันได้น้อยเพราะคนมาใช้สิทธิ์ตั้ง 50-60% น้อยมาก นะถ้าเทียบกันแล้วฝ่ายประชาธิปไตย 60% นะที่มาใช้สิทธิ์ฝ่ายที่ยึดอำนาจหรือฝ่ายที่ชอบ ประยุทธ์ คือฝ่ายที่ ชื่นชมการยึดอำนาจเนี่ย 40% ก็ไอ้พรรคพวกนั้นแหละครับผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยให้สะเทือนซางกันหรอกก็รู้กันอยู่ว่าใครพวกใครใครที่จะสืบทอดอำนาจกับใครใครที่อยากจะมีตำแหน่ง นะแล้วก็ไปหลอกพี่น้องประชาชนเขาเรียกศาลาโกหกไง ถ้าจะเล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยจริง มันจะต้องยืนยันในระบอบประชาธิปไตยเหมือนผมเนี่ย ผมยืนยันในระบอบประชาธิปไตยสากลผมถึงสนับสนุนพรรคที่เป็นประชาธิปไตย ผมทำพรรคเองรวมใจไทยไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าผมบอกแต่แรก ถ้ายุบสภาก่อน ก็ทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อยากตั้งใจจะทำแต่อยู่ในขั้นตอนเวลานี้หน้าสิวหน้าขวาน ในระยะที่ประยุทธ์กำลังเจ๊งบงอ่ะ มันอาจจะยุบสภาหรือไม่ยุบอะไรยังไงถ้ายุบก่อนเราทำไม่สำเร็จตั้งพรรคไม่เป็นไรผมก็มานั่งคุยอย่างนี้ถ้าตั้งพรรคสำเร็จพ่อแม่พี่น้อง เขาเข้าใจผม 28 วันที่ท่านเข้ามาชมรายการผมเกือบ3 ล้านคน2,900,000 กว่าคนนะครับ ฉะนั้น การแสดงออกของผมไม่ต้องมาด้อยค่าผมหรอกบอกเฮ้ยมึงเป็นอย่างเก่งแค่ผู้ใหญ่บ้านมึงอย่างนั้นอย่างนี้คือมาด้อยค่าผมผมก็ไม่ได้เสียใจสนใจอะไรหรอกบางทีผมก็ด่ากลับไปบ้างคือหมั่นไส้ด้วยความหมั่นไส้แต่ผมไม่ได้คิดอะไรมากมาย แล้วแต่ประชาชนตัดสิน นะถ้ามันด้อยค่าจะมีคนเข้ามาดูทำไมนะมืดฟ้ามัวดินนั่นเกือบ3 ล้านคน2,900,000มึงไปเปิดดูสินะไอ้พวกสลิ่มมึงไปเปิดดูใน YouTube สิ แทนที่จะมาด้อยค่าให้คนอื่นเขาเห็นว่าเอ้ยไอ้บุญรวีมึงไม่มีหาอะไรหรอก แล้วเขาเชื่อมึงไหมล่ะ เขาไม่เชื่อครับ นี่คือความจริงใจที่ผมแสดงให้เห็น ข่าววันนี้เอา ผมบอกให้ฟังนิดนึงเรื่องของไทยคิงเกตเรื่องเหมืองทองเขายืดไปอีกครับ เพราะว่ามันไม่มีตังค์ใช้อะไม่มีตังค์ใช้หนี้เขาไม่มีเงินใช้หนี้หลายหมื่นล้านเอาที่ไหนก็ต้องเอาผลประโยชน์ ไปแลก ก็คือตัดแผ่นดินให้เขาไปอย่างที่ผมบอก นะเขาก็ยืดอายุเจรจาฝ่ายนั้นเขาก็ชอบบอกเอ้ยมึงไม่ให้เงินก็ได้แต่กูขออีก 2-3 เหมืองนะก็แล้วกัน อย่างที่เป็นข่าววันนี้ แหล่งข่าวเขาบอกข้อตกลง การขยายเวลาเจรจาระหว่างประเทศไทยกับคิงเกตมีหลายประเด็นที่ต้องเจรจาและต้องรอทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกัน แต่จะถอนฟ้องหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเจรจาอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาถือว่าการเจรจาคืบหน้าไปด้วยดีหลังจากคณะกรรมการแร่ได้ต่ออายุประทานบัตรให้กับบริษัทอัครา เพื่อการทำเหมืองแร่ทองคำและ เหมืองแร่เงินจำนวน4แปลงออกไปอีก10 ปีโดยมีผลตั้งแต่30 ธันวาปี 64คือเมื่อเดือนที่แล้ว ต่อเมื่อเดือนที่แล้ว และไปสิ้นสุด29 ธันวา 2574 เกือบ10 ปีครับ10 ปี และต่ออายุอนุญาตประกอบโลหกรรมออกไปอีก5 ปีมีผลตั้งแต่19 มกราคม19 มกราที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วจนถึง18 มกราคม 70นู่นน่ะกี่ปีไปนับเอา ไปนับเอาครับ และที่เลื่อนออกมาคือเขาต่อรองจะขอเพิ่ม ผลสุดท้ายก็ต้องให้เขาอะ ให้เขาแต่เวลานี้เราก็ทำยึกยัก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  นะแล้วก็ปิดข่าวกับประชาชนแต่ข่าวนี้ที่มันออกมาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เขารู้กันอยู่อย่างที่ผมคิดอะ31 มกราก็อาจจะไม่จบไม่จบจริงๆครับ ไม่จบจริงๆเพราะ เขาตัดสินเราแพ้อยู่แล้วเพราะเราใช้กฎหมายจากการยึดอำนาจไม่ใช่กฎหมายปกติที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ มันใช้กฎหมายช่วงนั้นเหมือนกับมาตรา 44ก็ใช้มาตรา 44 นั่นแหละ ข่าวคราววันนี้ท่านผู้ชม เริ่มปักเข็มไฟเซอร์เด็ก 5 ถึง 11 ขวบเฮ้ยนี่มันจะใช้ชิโนแวคกับเด็กนะ กระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบ ใช้ชิโนแวคกับเด็ก3 ขวบเฮ้ยเว้ย พ่อแม่เขาจะยอมเหรอก็ฉีดแล้วก็มีเดสมอลเล่ก็มีนี่เนี่ย แต่คุยอีกหลายเรื่องท่านผู้ชม เนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะครับเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ เรื่องอย่างนี้ นี่คือจุดจบของพรรคทหารที่ผมบอกอ่ะ มันเหมือนกระโดนตบหน้าคราวนี้ นะ อย่าแถ ไป มันเดินตบหน้าเขาเนี่ยเหมือนกับธรรมนัสเขาออกมาพูดอะไรนะ เขาออกมาพูดหลายวันก่อนท่านจำได้ไหมที่เขาออกมาพูด เขาออกมาพูดลักษณะว่า ศัตรูของศัตรูเป็นมิตร ศัตรูของศัตรูเป็นมิตรครับท่านผู้ชม ไอ้คำว่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อนเราหรือศัตรูของศัตรูเป็นมิตรนี่คือปริศนาธรรมอย่างหนึ่ง คือศัตรูของศัตรูศัตรูของศัตรูคือพลังประชารัฐกับเพื่อไทยนี่ ศัตรูของศัตรู แต่ศัตรูของศัตรูก็คือ เพื่อไทยเป็นศัตรูกับพลังประชารัฐเขาออกจากพลังประชารัฐมาแล้ว ฉะนั้นศัตรูของพลังประชารัฐก็คือมิตรของธรรมนัสไง อันนี้ก็เป็นที่มาที่บอกเฮ้ยแกไปพบทักษิณจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไขความให้ฟัง เดี๋ยวผมจะไขความเรื่องลึกๆลับๆให้ฟังแต่เรื่องที่ไม่ลึกไม่ลับต้องไขก่อน นี่ก็คือเบต้ากลูแคนครับ รีบซื้อซะหลายท่านบอกโอ้โหซื้อไม่ได้ไม่ได้คือบางทีอยากคุยผมเข้าใจแต่วันเขารับสายหลายร้อยเป็นพันอย่างเงี้ย เขาก็ผมเข้าใจผมเห็นใจเจ้าหน้าที่เขา โลกสมัยใหม่เขาก็ส่งทางไลน์ฮะ add ไลน์เข้าไปเบอร์ข้างล่างอะ เบอร์ข้างล่าง 0972266697 เดี๋ยวจะพลาดโอกาส add ไลน์เข้าไปสอบถามได้ก็ตอบกันทางไลน์ ตอบกันทางไลน์หลายท่านทำอย่างนี้เยอะแยะครับ แล้วเสร็จแล้วตกลงก็ส่งเงินซื้อกับเขา นะแล้วก็ถ่ายแล้วก็ส่งไอ้ใบที่จ่ายเงินนะ pay in เขาเรียกอะไร ใบจ่ายเงินส่งให้เขาดูเขาก็ส่งตามนั้นแหละติดเสาร์อาทิตย์ก็ช้าหน่อย ช้าหน่อย ก็ไม่ค่อยมีลืมหรอกครับเขาก็จะส่งเขาก็จะดูไลน์ทุกวันหลายร้อยคนก็ดู เอาคันนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้เอา นี่เขาทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมฉะนั้นหลายท่านบอกโอ๊ยติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้อะไรไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆขอโทษจริงๆและก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายที่เข้าใจสั่งซื้อเบต้ากลูแคนเพราะว่า มันเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยไม่นานนี้ มันสร้างภูมิต้านทานได้ที่ผมพูดอย่างนี้ นี่ชื่อสามัญนะยังไม่ได้โฆษณาอะไร ชื่อสามัญนี่เราคุยได้ นะตามหลักวิชาการเนี่ยคนขนาดระดับปลัดกระทรวง กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกนี้เราไม่ต้องคุยแล้ว ในตำราเขาเขียนว่าป้องกันและรักษารักษามีโรคอะไรบ้าง มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือด เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์โรคอะไรเยอะแยะหมดว่างๆจะอ่านให้ฟัง นะว่างๆ ก็ไม่อยากจะคุยกันมากพูดกันมากเพราะผลการวิจัย มันชัดเจนเขาก็แปลผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมา แล้วก็มาลงมาเขียนเป็นตำราผมก็ไปซื้อมาอ่านท่านผู้ชม มหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์อะไรเยอะแยะหมดนะครับ สั่งซื้อกันได้เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างอย่างที่ผมบอกหน้าจอผมเนี่ยเบอร์ข้างล่างอ่ะ0972266697 ท่าน add ไลน์เข้าไป add ไลน์ไม่ได้ให้ลูกหลานเดี๋ยวนี้ก็เก่งคอมพิวเตอร์กันหมดแล้ว นะครับโลกมันทันสมัยขึ้นกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการ ข่าวทะลุไมค์นะทั้งคนชมคนแช่งก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ฟังได้ทำได้เราถือว่าเราทำอะไรด้วยใจบริสุทธิ์แล้วสบายใจครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกันผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม